ครับน้ำมนต์ยาหม่องหลวงพ่ออยู่ด้านนี้นะครับ
เอาเป๊ปซี่ก็ได้ค่ะ
เอาขวดละ40นะ
ค่ะ
จ้ะ สองคนก็อิ่มแล้ว6-7 ขีดอะ สามชั้นสไลด์ซื้อเพิ่มมา ฟ้า น้ำแข็ง น้ำแข็ง20เป๊ปซี่40
น้ำจิ้มอันเนี้ย พี่ว่าเก้าจะมาอีก พี่ชอบ93ชอบ93ชอบ94ชอบ94ด้วยแต่ว่าไม่ชอบ 93
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
เขาขายไม่แพง สองแก้ว130กินพูนับดาวแก้วเดียวเอง100กว่าบาท ก็เห็นคนซื้อ มะละกอที่แบบ เซตำส้มตำอ่ะ แต่จะซื้อกลับไปด้วย เต็มเลยน่ากินเยอะ แต่มะละ ล่าสุดปีไปเห็นคนก็ซื้ออยู่เขาบอกอร่อย น่ากินเนาะ ไม่หามะละกอไม่ เขาห่อเป็นกำเป็นกำแล้วเขาห่อใส่ใบตอง
อืม
ผักกูดอะ กวาดกวาดกวาด
อุ้ยมดกัด นี่ไงมด โอ๊ย เจ็บ โอ๊ยเจ็บ อุ้ยมด มดเจอมด
น้องนี่เอาพาไป
ใช่ค่ะน้องผู้ชายคนนี้ค่ะ
ครับ
ในถ้ำก็จะมีครับ
อืม ไปพร้อมยัง
มะขุเทศบ้านไร่
ไม่มีสัญญาณเลยข้างบน
ตรงนี้จะเป็นไม้เท้าครับที่สามารถช่วยค้ำขึ้นถ้ำได้ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ต้องใช้ไหม
ใช่ครับ
ใช้
แบบนี้แล้ว ก็ค่อยให้มันให้ติดหน่อย
อืม
เสาร์อาทิตย์เหรอ
ทุกวันเสาร์
อ๋อ มาทุกวันเสาร์อ่ะแล้ววันนี้ทำไมวันนี้มาวันนี้วันอาทิตย์นี่
สลับเวรกับรุ่นพี่ครับ
อ๋อ
อันตรงนี้เป็นต้นหวายครับ
อ๋อเนี่ยต้นหวาย
อ๋อ
เลยเรียกถ้ำพุหวาย
ครับ
แล้วเขาจับคิวให้ยังไงอะเวลาขึ้นพาขึ้นแล้วแต่เป็นคิวเหรอ
ครับ
วันหนึ่งพาขึ้นพาขึ้นกี่รอบเนี่ย
7-8 รอบ
อู้7-8 รอบเลยเหรอ มีไม้ช่วยได้เยอะเลยเนี่ย
อืม
เดินขึ้นเหนื่อย อุ้ย
มันออกกำลังกายด้วย
อ๋ออันนี้เรามา100 เมตรแล้ว
อ๋อ
เหลืออีก100 เมตร
อ๋อไม่มีป้ายบอกแต่100 เมตรใช่ไหม
สังเกตเอา แต่เวลาเราออกเราไม่ได้ออก พักก่อน โอ้ย นี่ปากล่างใช่ไหม พักก่อน อ๋อ ที่นี่ของหลวงพ่อสดที่นี่เหรอ เปิดไฟฉายดูดิดูดิสิ แล้วเราไปทางไหน
ทางนี้ครับ
มืดตึบเลยนะ ไฟน้องสว่างกว่าเราอีก
เออก็พี่นั่นแหละก็ว่ามีเอาพี่สว่างไม่สว่างไม่ได้เข้ามาสามปากเลย อ๋อ อ๋อนี่คือหินโถเห็ดหมดเลย อันนู้นหรืออันนี้อันไหนนู้นเหรอ
อันนี้
อ๋อ ส่งขอควายให้มันแบบอยากดูไกลๆนู่นอะไรนะ โถง กว้างอยู่
อืม
ตรงอยู่เนาะ
ตรงนี้เป็นเสาหินนะครับ
เสาหิน
อ๋อตรงสูงนะ
ยังหินติดไปยันบนเพดานนั่นเลย นี่เสียงอะไรคะพวกนี้คือห้ามจับใช่ไหม อ๋อ
ตรงนี้เป็นเหมือนหัวปลาโลมาครับ
อืมทำไมเขาไม่ให้จับอ่ะ
มือเรามีไขมันถ้าเราไปจับมันจะหยุดการเจริญเติบโต
อ๋อ
ตรงนี้ถ้าเราดูตรงนี้จะเป็นเหมือนรูปมานั้นแต่ถ้าดูดีๆจะเป็นจระเข้ครับ
อืม ทำไมพี่มองเห็นเป็นสิงโต เหมือนสิงโตที่อยู่ไอ้นู่นแหละ ที่อยู่ประเทศสิงคโปร์อะพี่
อืม
เนี่ยหัวสิงโตเนี่ย
ไหนหันหน้ามาไหน
กำลังนึกกำลังจินตนาการภาพอยู่ อันนี้ปกติมีน้ำไหมไม่มี
ไม่มีครับแต่หน้าฝนจะมี
อ๋อถ้าเกิดหน้าฝนมันจะไหลเข้ามาแต่ไม่เยอะปะเยอะไหม
เยอะครับ
เยอะ
แต่ถ้าแสดงว่าหน้าฝนก็ไม่ให้เข้าอย่างนี้เหรอ
ครับ
อ๋อก็จะมีปิดแบบหน้าฝนปิด ท่องเที่ยว
อันนี้เป็นหินย้อยครับ
กำลังจะเริ่มก่อตัวใช่ไหม
ครับน้ำหยดลงมา
อ๋อเขาก็เลยปักไว้เผื่อคนเหยียบคนอะไร
ครับ
เพราะเดี๋ยวมันก็จะขึ้นขึ้นขึ้นมาเป็นหินเรื่อยๆเหมือนแบบพวกนี้อย่างนี้เหรอ
ครับ ตรงนี้เป็นค้างคาวหน้าหมูครับ
อะไรนะ
ค้างคาวหน้าหมู
ทำไมตรงนี้กับตรงนู้นไม่เหมือนค้างคาวไม่เหมือนกันเหรอ
ครับ ตรงนั้นจะเป็นค้างคาวกบตรงนี้เป็นค้างคาวหน้าหมู
เราจะรู้ได้ไงว่าค้างคาวหมูอยู่ตรงนี้อะ ดู
มันชอบมาเกาะอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ แต่มีไม่เยอะเท่าไหร่ตรงนี้ แต่มันจะมีไม่เยอะใช่ไหมข้างคาวหมูเนี่ย
ครับ
หน้าหมูนะ ฝนก็จะมีน้ำเหรอ
ครับ นี่เป็นแมงมุมถ้ำครับ
ไหนไหน อ๋อพี่เห็นป่ะ
อืม
อันนี้ห้ามไปจับนะครับ ถ้าจับมันกัดมีพิษร้ายแรงครับ
อ๋อ แล้วมันมีเยอะไหมแมงมุมอ่ะ
เยอะครับ
อืม
อันนี้เป็นหินปะการังอีกอันนึง
อืม สวยเลย
อันนี้เป็นหินกำลังจะต่อกันแล้วมีคนไปจับมันก็เลยหยุดการเจริญเติบโต
นี่ อ๋อ
อ๋อ
โอเคมันก็เลย อันนี้กำลังจะขึ้นมาเหรอมีไหมเนี่ย
อัน
หยดเหรอ
นี้มีคนไปเหยียบแล้วครับ
อ๋อเพราะว่าถ้าเกิดคนไม่เหยียบมันก็จะมีเป็นแบบน้ำ
ครับ
แบบเหมือนเมื่อกี้มั้ง
อ๋อมันย้อยมาข้างบนใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วมันก็จะก่อตัวขึ้นเป็นแบบอันนี้ไงแต่ตอนนี้มันหยุดการเจริญเติบโตแล้ว
มันกว้างมากเลยนะเนี่ย
ว่าตรงสูง
ข้างบนเออโถงสูงอ่ะ
แสดงว่าเข้ามาถึงเราก็จะดำน้ำได้ใช่ไหมถ้าคนไม่ใส่
หินเกล็ดเพชรแล้วก็ตรงนี้เป็นอ่างน้ำหินปูนครับ
อ๋ออ่างน้ำอยู่ข้างบน แต่เราจะรู้ได้ไงว่ามีน้ำอยู่ข้างในไหม
ถ้าเกิดหน้าฝนมันจะมีน้ำไหลออกมา ถ้าเกิดข้างบนน้ำมันเต็มแล้วมันก็จะไหลลงมา
มันก็จะไหลลงมาเรื่อยๆอ๋อ
ครับเป็นน้ำตกครับ ตรงนี้เป็นเหมือนช้างสามเสียนครับ
อืม แล้วอันนี้ทำไมเขาติดป้ายไว้คือ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน ป่ะ ตรงนี้เหมือนหน้าคนเลยอะ
อ๋อใหญ่ๆเนี่ย
เนี่ยอันเนี้ยเมื่อกี้เดินมาเห็นเป็นหน้าเด็กผู้หญิงอะ
อันเนี้ยอ๋อ อ๋อ
ผู้หญิง โอ้ยเขาเยอะมากเลย
ตรงนี้เป็นรูปในหลวงรัชกาลที่
โอ้
9ครับ
เหรอไหนไหนส่องให้ดูชัดๆหน่อย เป็นรูปแบบ
กำลังใส่แว่นใส่แมสครับ
ใส่แมสด้วย
อืม
อ๋อ พอจะนั่นอยู่
เนี่ย
ต้อง มองไม่ทันมอง
อืม
อืมใหญ่ๆใช่ไหม เป็นหน้าใหญ่
นี่อะไรอะค้างคาวเหรอเนี่ย
ครับ
พี่ดูค้างคาวเกาะดิ
ๆอืม
เยอะมากเลย ดำๆนั่นอะไรรังมันเหรอหรืออะไรเรียกไม่รู้ใช่หรือเปล่า เหมือนแวบๆเมื่อกี้ มีคนเคยเข้ามานอนที่นี่ไหม
ไม่เคย
เขาไม่ให้เข้าใช่ไหม ค้างคาว
อืม
ก็เกาะอยู่ทุกมุมเลยนะ เกาะอยู่ทุกมุมของถ้ำเลย
มันมีออกไปข้างนอกปะกลางคืน
มีครับ
มีเหรอ
ปรากฏอยู่ในนี้ครับ
แล้วทุกวันนี้
แล้วก็มีเจ้ามือมาขอหวยถูกหวย12 ล้านแล้วก็จ้างมือปืนมายิงหลวงพ่อครับ
มาขอหวย12 ล้าน
ครับ
แล้วได้ไหม
ได้ครับ
ได้แล้วทำไมถึงจ้างมายิงอ่ะ
เหมือนปิดปากหลวงพ่อครับ
ปิดปากเพราะว่า
ไม่ให้ลุงเหมือนหลวงพ่อบอกหวยคนอื่นครับ
นานนาน
เจ้ามือหวยเหรอ
ครับ
ไม่คนมีอ๋อมีคนมาขอหวยได้12 ล้าน แล้วก็เลยมีเจ้ามือหวยมา มายิง
ครับ
มายิงที่ถ้ำนี่เลยเหรอ
ยิงข้างล่างครับ
อ๋ออันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
ครับ
แล้วท่านก็มรณภาพ
ครับ
แล้วก็เคยมีใคร ขอใครอะไรอย่างนี้อีกไหม
มีครับ
อืม
นานยัง
นานแล้วครับ
เป็นประวัติใช่ไหม
นานแล้ว
ครับ
เป็นประวัติที่เรา ฟัง ต่อมา อ๋อ ชื่อหลวงพ่ออะไร
สุรศักดิ์โพธิสาลีครับ
อ๋ออันนี้เลยเหรอเป็นพระธุดงค์ที่ได้มาจำศีล อยู่ในถ้ำนี้โดยไม่มีใครทราบภูมิลำเนา ท่านจะออกบิณฑบาตในหมู่บ้าน ชาวบ้านเคยรับจ้างท่านทำความสะอาดที่พักโดย ได้รับจ้างเป็นเงินสิ่งของระหว่างท่านจำศีลอยู่ในถ้ำ ให้โชคลาภ ญาติโยมที่มาจากต่างจังหวัดภายหลังถูกยิงมรณภาพ ไป
อ๋อ2432ไป2532
ตรงที่เราอยู่เมื่อกี้ตรงไหน ยังไม่เห็นเหรอ
ไม่เกินชั่วโมง
ถ้าสมมติว่านักท่องเที่ยวมาถึงพร้อมๆกันอย่างเงี้ยก็ใช้แค่มัคคุเทศก์คนเดียวแล้วก็ไปรวมๆกันเหรอ
ถ้ามาเยอะก็ประมาณ2 คนครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นรถตู้3 คนครับ
อืม คนช่วยดู เพราะว่าวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนใช่ไหม ปกติก็น่าจะร้อน เมื่อวาน
บาดาล
อ๋อตรงที่โล่งๆนั่นน่ะเหรอ ตอนเขามาถ่ายเขาก็ปักหลักนอนที่นี่เลยเหรอหรือยังไง
เขาก็ กางเต็นท์นอนข้างล่างกัน
อ๋อเวลาถ่ายก็ขึ้นมาถ่าย ปกติไม่ต้อง
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be.
อันหน้าเนี่ยค่ะ
เอาชุด50ดีกว่า เอาชุด50
ได้ค่ะ
กี่ชุดจ๊ะ สี่นะ
ลองไหม
แล้วก็ แป้งได้ประมาณไหนอะคะ
ชุดละ50ให้พี่เขาดูหน่อยลูกช่างมาให้ดูหน่อย
อันนี้เอาแป้งสาม
แป้งสามขีดไหม
ขอ
ประมาณ10 กว่าแผ่น ถ้าเพิ่มก็
ชิมได้นะมาชิมก่อนก็ได้ค่ะ
เพิ่มแพ็คละ20
เพิ่มอีกสอง
จ้ะ54แป้งเพิ่มสองเนาะ
ใหม่ๆได้นะจ๊ะมาชิมได้จ้า ชิมได้จ้ะมาชิมก่อนบางมา
จ้าจ้าจ้า
ชิมได้ไม่ซื้อไม่เป็นไร
ปลาไหมครับกินก่อนได้ครับ
Now the morning is the afternoon.